ทุกหมอดูนะคะเดาว่าลูกแอร์เนี่ยเป็นลูกชายหมดเลยรวมถึงหมอสูอ่ะ หลวงพ่อตั้งชื่อมาให้อ่ะพัชราพรสุรีพรอย่างเงี้ยนึกออกคือหลวงพ่อหลวงพ่อจะสุรีพรตอนนี้ยุคนี้ไม่ได้นึกออกปะเชื่อ ก็คือผลรวมมาก็คือกำพร้าแม่จ้าอุ้ยทำไมมันแบบมันน่ากลัวขนาดนี้อ่ะ อืมโอเค โอ้เตรียมมาให้ทีลานะคะลูกเดี๋ยวแม่จะซักให้ใหม่รอพี่เลี้ยงก่อนพี่เลี้ยงยังไม่มาเลยเอายังเอายังเอาล่ะทุกคนกลับมาเจอกับอ่อแอเองอีกแล้วนะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากเจอกันครั้งสุดท้ายนะคะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยท้องประมาณสามเดือนประกาศว่าท้องท้องแล้วค่ะ ก็คือเจอกันอีกทีจะคลอดแล้วจ้ะเออจากวันนั้นยังไม่รู้เพศนะคะจนวันนี้เนี่ยก็คือรู้เพศแล้วรู้ชื่อแล้วนั่นก็คือเป็นเบบีเพศหญิงนะคะชื่อว่าน้องทิลาขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆลุงป้านาอาด้วยนะคะ
You get me out of my mind.
เอาจริงมันมีความแบบ กดดันนิดๆว่าแบบว่าลูกเราจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะเนื่องจากเราก็พยายามแบบว่า
กินน้ำเต้าหู้ กินทุเรียน น้ำมะพร้าวอ่อนเนอะ
เขาบอกว่ากินแล้วลูกจะได้แบบผิวดีๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตชีวิตอัปเดตเรื่องราวทั้งหมดหน่อยเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานคิดถึงมากๆเลยเป็นยังไงกันบ้างทุกคนสบายดีไหมอยากให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะอ่อแอเองกันเยอะๆนะคะแม่จะได้มีกำลังใจจะได้มาเจอคลิปน้องทิลากันบ่อยๆนะคะหลายๆคนก็ถามว่าทำไมถึงชื่อทิลาล่ะเอาจริงๆชื่อทิลาเนี่ยมันมาจากแอร์นี่แหละคือจริงๆชื่อแอร์เนี่ยชื่อภัณฑิลาแล้วก็ได้คุยกับคุณสามีคุณไอซ์แล้วนะคะว่า ถ้าสมมติว่าเรามีลูกผู้หญิงเนี่ยเราจะตั้งชื่อทิลาแต่ถ้าสมมติว่าเรามีลูกชายเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือ จะตั้งชื่อว่าน้องราชา เพราะว่าคุณไอซ์ชื่อรัชสิทธิ์แอร์ชื่อภัณฑิลาอย่างเงี้ยก็คือเหมือนมาจากชื่อพ่อแล้วก็ชื่อแม่นะคะชื่อทิลาแบบแอร์เลยเนี่ย ก็โอเคแต่แอร์บอกมันไม่เก๋เลยอะชื่อแบบทอนางมนโทสระอิลอลิงสระอาไม่เก๋เลยอยากใส่แบบรอเรือกันลันนิดนึงได้ป้าแบบชิลออย่างเงี้ยนึกออกป้าแต่ว่าเธอ เชื่อ ก็คือผลรวมมาก็คือ กำพร้าแม่จ้าอุ้ยทำไมมันแบบว่ามันน่ากลัวขนาดนี้อะอยากอยู่กับลูกอ่ะก็เลยชิลอไม่ได้ชื่อจริงเนี่ยนะคะมันไม่ได้แอร์ก็เลยแบบเอาไงดีนะงั้นเอาชื่อทิลาเนี่ยมาเป็นชื่อเล่นละกันทิลาชื่อเล่นก็คือตอนเนี้ยได้ชื่อลูกชื่อจริงว่าพระทิลานะคะก็คือเหมือนแอร์เลยพอสำเภา เอ่อทนางมณโฑสระอิลอลิงสระอาคือแบบพัทธิลานะคะเหมือนพันธิลานี่แหละ ผลรวมเลิศเธอก็คือว่าใครจะเอาไปใช้ตามสลองไปบวกดูสิมันแบบแบบดีมีอัตยนะรวมแล้วผลรวมได้เลขหกชีวิตลูกจะชอบศิลปะชอบการสื่อสารพูดคุยอะไรเงี้ยแอร์คิดเอาไว้แล้วทุกคนว่าแอร์อยากให้ลูกแอร์เป็นคนน่ารัก <laughs> คืออย่างงี้ฤกษ์เกิดเนี่ยมันก็จะมีแบบว่ามันจะมีฤกษ์แบบเทวีฤกษ์ภูมิปาโลฤกษ์เราไปหามาแล้วเราอ่ะไปสะดุดกับคำว่าเทวีฤกษ์เทวีฤกษ์เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นฤกษ์ที่แบบทำให้รวยรุ่งเรืองสำเร็จในเรื่องการงานเลยนะแต่เป็นฤกษ์ที่สวยเออ <laughs> เป็นฤกษ์ของคนสวย แอร์ก็รู้สึกถ้าเป็นลูกสาวนะถ้าเรามีแบบว่าเทวีฤกษ์เนี่ยนะก็จะดีแน่ๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า ลูกเราการที่แบบเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะมันดูเหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วยังไม่ต้องพูดนั่งแบบ เนี่ยนึกออกปะคนก็จะเอ็นดูแหละอันนี้คิดเองคิดเองว่าแบบว่า เออไม่ไม่ต้องแบบสำเร็จไม่ต้องเป็นคนเก่งมากเอาจริงเป็นคนเก่งมันเหนื่อยเธอจริงไม่ต้องเก่งมากนะแต่ขอให้เป็นคน มีแบบมีเหมือนลงนะอะเหมือนมีเมตตามองหน้าแล้วแบบอ่ะอยากให้งานอะเอางานไปทำปะเงี้ยนึกออกปะรู้สึกแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่ะลูกสาวเราอ่ะเอาเทวีฤกษ์ละกันไอ้ฤกษ์ที่แบบร่ำรวยเงินทองไม่ต้องเดี๋ยวน่ารักเดี๋ยวมีคนเอาเงินมาให้เอง <laughs> เอาให้มันเป็นพื้นฐานความเชื่อความสบายใจแต่สุดท้ายค่ะแอลมั่นใจว่าเด็กคนนึงที่จะเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยอยู่ที่แม่อยู่ที่ครอบครัวอยู่ที่สังคมสิ่งแวดล้อมนี้แหละ เนาะก็เพราะฉะนั้นก็คือให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกดีกว่าจ้าทุกคนหมอดูร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดไพ่อะไรก็แล้วทุกคนพูดได้ผู้ชายหมดเลยทุกหมอดูนะคะเดาว่าลูกแอร์เนี่ยเป็นลูกชายหมดเลยรวมถึงหมอสูอ่ะ อัลตราซาวด์เสร็จปุ๊บอุ๊ย เห็นนะเห็นช้างน้อยนะ ตั้งแต่ตอนประมาณสักสองเดือนเห็นช้างน้อยนะยินดีด้วยน้องแอร์ได้ลูกชายแอร์โอ้โหซื้อของนี่อันนี้เลยนี่ชุดนี้เด็กผู้ชายนี่เลือกเลยหลานชายด้วยมีหลานชายอีกคนนึงดีซื้อแล้วเดี๋ยวใส่ด้วยกันซื้อซื้อเสร็จปุ๊บพอไปตรวจเลือดอีกที เออคุณแม่อาจจะมีอะไรผิดพลาดเล็กน้อยคุณแม่ได้ลูกสาวนะ ร้องไห้อะร้องไห้แบบชุดอะ ชุดอะไม่มั่นใจแล้วทำไมไม่บอกอะ <laughs> นึกออกปะ อีเราก็แบบว่าเตรียมใจไปแล้วเตรียมซื้อหุ่นยนต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยใดๆอะไรเงี้ยก็คือเริ่มใหม่ทั้งหมดถามว่าทำไมถึงไม่ให้แบบพระหรือให้ใครดูชื่อให้หลวงพ่อตั้งชื่อมาให้อ่ะพัชราพรสุรีพรอย่างเงี้ยนึกออกคุณหลวงพ่อหลวงพ่อจะสุรีพรตอนนี้ยุคนี้ไม่ได้นึกออกปะทุกคนก็ต้องมีชื่อสองพยางค์อย่างเงี้ยเราจะจะอ้อยจะคำจะอะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วหรือเราจะแอร์อาร์ตอุ้มอย่างเงี้ยมันมันหมดยุคแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีชื่อซอยชื่อน้องสาราง ว่า เอออันนี้คืออัปเดตเรื่องลูกนะคะก็จะได้อุ้ยอีกไม่กี่วันแล้วแล้วก็มีเรื่องที่เราจะต้องอัปเดตกันก็คือบ้านห้องลูกละกันแอร์จะเนรมิตห้องนี้เนี่ยให้กลายเป็นห้องเลี้ยง baby เนื่องจาก ตอนแรกอ่ะเราก็จะแบบว่าเราก็จะคิดว่าตัวเองเก่งกาจไงตอนแรกกะว่าจะเลี้ยงลูกที่คอนโดหรือว่าจะไปเลี้ยงที่บ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบ้านนั้นก็ยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าเปลี่ยนใจอยากมาเลี้ยงที่บ้านนี้ซึ่งมีอากงอาม่าอยู่ด้วยแล้วก็มีน้องสาวมีหลานอีกคนนึงอยู่ด้วยกันเรารู้สึกว่าเราน่าจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้รับการช่วยเหลือดูแลเผื่อว่าเออเราเลี้ยงลูกไม่เป็นเข้าเต้าไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาม่าอากงจะได้ช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยน้องสาวจะได้ช่วยกันดูแลตอนนี้ต้องอยากจะเรียนตรงนี้ตามตรงเลยว่าเครื่องนึ่งขวดนมมีแล้วตู้เย็นเก็บนมมีแล้วแล้วก็คาร์ซีทรถเข็นเอ่อ baby cot คอกลูกมีแล้วสิ่งที่ยังไม่มีก็คือเครื่องอบ ยู วี ยังไม่มี <laughs> เผื่อว่า ใครอยากจะซื้อให้ยินดีนะคะห้องเนี้ยแทบจะต้องเปิดแอร์แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนเพราะว่า baby เนี่ยเขาจะร้อนกว่าผู้ใหญ่เนี่ย คืออุณหภูมิในร่างกายเขาจะแบบค่อนข้างสูงกว่าผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบเปิดแอร์หรือเปิดพัดลมค่อนข้างจะเยอะในห้องนี้นะคะเราก็เลยได้ไปศึกษาแล้วก็ทำการบ้านมาแล้วทุกคนว่ามันจะมีวิธีอะไรที่ประหยัด ทุกคนเพราะในยุคนี้เนี่ยคือแบบข้าวยากหมากแพงเออค่าไฟค่าน้ำทุกอย่างขึ้นหมดเลยนะคะแอร์จะบอกทุกคนนี้นะ ทุกคนแอร์ทำบ้านนี้เนี่ย ทำบ้านคุณแม่เนี่ยเลือกเองทุกอย่างอะแอร์ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็นคนแบบละเอียดทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแอร์เป็นคนหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะศึกษาในเรื่องของการใช้งานอะไรเงี้ยเป็นอย่างดีแล้วเน้นความคุ้มค่าทุกคนจนแอร์ได้มารู้จักกับโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ iPower ค่ะทุกคนที่วันนี้เนี่ยแอร์อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันค่ะเพราะว่าแน่นอนนะทุกคนการติดโซลาร์เซลล์เนี่ยนะคะช่วยให้ประหยัดไฟนะคะลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนแอร์เลือก iPower ค่ะเพราะว่า iPower เนี่ยนะคะเขามีประสบการณ์ด้านการติดตั้งโซลาร์เซลล์บ้านเนี่ย สี่ถึงห้าร้อย หลังแล้วเพราะฉะนั้นชำนาญแน่นอนค่ะและไม่ใช่เฉพาะติดตั้งบ้านอย่างเดียวโรงงานเขาก็ติดเออคือเขาติดมาหลายอย่างจริงๆเป็นไงคือ iPower เนี่ยเขาไม่ธรรมดาจริงๆเธอคือก่อนที่เขาจะติดเนี่ยนะเขาก็มาบินโดรนเช็คให้พอติดเสร็จเขาก็บินโดรนมาอะไรอย่างเงี้ยเช็คให้หมดเลยเพราะน่ารักมากๆเลยค่ะและอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนกังวลเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการขออนุญาตหน่วยงานราชการในเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ปัญหาเหล่านี้แหละค่ะจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเราเนี่ยไม่ต้องไปเดินเรื่องให้ยุ่งยากเรานั่งสวยๆชิวๆที่บ้านได้เลยเพราะว่า iPower เนี่ยเขาจะไปดำเนินการดูแลให้หมดทุกอย่างเลยน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้อีแม่เดินไม่ไหวแล้ว นะตอนนี้นะจ๊ะและอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้แอร์ฟันธงเลือก iPower ค่ะเพราะว่าเขารับประกันงานติดตั้งสองปีนะคะแล้วก็รับประกันแผงยี่สิบห้าปีคือลดมากๆเลยและอีกหนึ่งอย่างนะคะเขารับประกันอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยสิบปีค่ะยังไม่พอนะ iPower เขายังมี ไลน์ Official ที่คอยดูแลแก้ปัญหาให้กับลูกค้าโดยตรงด้วยเรียกได้ว่าดูแลจบครบทุกอย่างจริงๆและที่สำคัญนะคะบ้านไหนนะไม่อยากไม่อยากพูดว่าใช้ไฟเยอะแล้วควรจะติด iPower นะเอาจริงๆเธอปัจจุบันเนี้ยไออยากให้ทุกคนอ่ะหันมาลองใช้พลังงานทางเลือกดูเธอมันเป็นอีกหนึ่งพลังงานสะอาด ที่อยากจะให้ทุกคนนะคะหันมาให้ความสำคัญกันดีกว่านะคะใครคนไหนที่สนใจนะคะ iPower สามารถติดต่อทางช่องทางที่แอร์ขึ้นนี้เลยจะบอกว่านี่แอร์มีส่วนลดมาให้ด้วยคือถ้าบอกว่ามาจากรายการอ่อแอร์เองเนี่ยนะคะก็จะได้รับส่วนลดสูงสุดไปเลย สามหมื่น บาท ติดเพิ่มได้ปะ จะติดอีกหลังนึงด้วยอ่ะเออคือบอกเลยว่าคุ้มเธอเพราะติดแล้วมันคือใช้ยาวๆไปเลยอ่ะเออแล้วที่สำคัญคือเขามีแอปพลิเคชันที่สามารถเช็คด้วยนะว่าไฟผลิตเท่าไหร่อะไรยังไงอย่าลืมนะใครคนไหนที่สนใจนะคะอยากติดต่อหรือว่าสอบถาม iPower บอกไปด้วยว่ามาจากรายการอ่อแอร์เองได้รับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทคุ้มมากๆเลยจ้าหน้าร้อนแบบนี้เปิดแอร์ไปเลยจะได้แบบไม่ต้องกลัวเปลืองไฟนะจ๊ะ พามาอีกห้องนึงแล้วค่ะทุกคนค่ะห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องทานข้าวนะคะโต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวที่แอร์สั่งเองอีกแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นสั่งโต๊ะเลือกสีเบาะนะคะเลือกสีค่ะจะบอกว่าบ้านเนี้ยมันเหนื่อยนะทุกคนในการทำบ้านนอกจากแบบว่าเราจะต้องต่อสู้กับผู้รับเหมาแล้วเนี่ยนะคะคือเราก็จะต้องเลือกของเองแบบทุกอย่างและแอร์เป็นคนหนึ่งที่แบบ เธอแอร์เลือกทุกอย่างเลยอะทุกอย่างจริงๆเหนื่อยมากทุกคนเหนื่อยมากแต่ว่าพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมันก็มันก็มีความสุข อีกหนึ่งอย่างนะคะที่แอร์เลือกเองเลยแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะนั่นก็คือสวิตช์แล้วก็ปลั๊กไฟนะคะแอร์เลือกใช้ของ Art ดี เอ็น เอ ค่ะทุกคนค่ะเพราะอะไรแอร์จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านแอร์เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีความแบบมีความเป็นเส้นทองทองสี rose gold อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในส่วนของปลั๊กต่างๆเนี่ยแอร์ก็อยากให้มันเป็นสีแบบสีทองตามไปด้วยคือจะบอกว่าของ Art ดี เอ็น เอ เนี่ยนะคะสีทองของเขามันเป็นทอง metallic ที่ไม่ท้องทองอ่ะมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันมันเก๋มันดูมีคลาสมันดูมีรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่จะบอกว่าไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามทุกคนข้างนอกเอยนะคะหรือว่าเป็นปลั๊กกันน้ำเอยเนี่ยแอร์ใช้ของ Art ดี เอ็น เอ ทั้งหมดเลยคุณสามารถ mix and match ฟังก์ชันการใช้งานได้หมดเลยนะคะเขามีทั้งสวิตช์มีปลั๊กมีซ็อกเก็ตต่างๆให้เลือกเขาเรียกเป็นแก๊งด้วยนะมีกี่แก๊งแก๊งก็คือปุ่มกดอะถ้าเป็นแก๊งยาวๆหนึ่งอันก็เรียกหนึ่งแก๊งถ้าคุณมีแบบสามแก๊งก็คือเป็นสามช่องอย่างเงี้ยสองแก๊ง คือสีของตัวเฟรมแล้วก็ซ็อกเก็ตเนี่ยสามารถเลือก mix and match ให้เข้ากับโซนของบ้านได้เลยทุกคน และที่สำคัญวัสดุของรุ่น เอ แปดสิบห้า เนี่ยนะคะ เขาเป็นอลูมิเนียมชุบ Anodize ค่ะ มีความสามารถในการนำความร้อนได้ลดลง เนื่องจากผิวเนี่ยนะคะเป็น hairline หรือเหมือนเป็นผมยาวๆเนี่ยแหละทุกคนวางเรียงๆกันนะคะ แล้วก็เคลือบผิวอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันการเกิดรอยนั่นเองค่ะ เพราะมันเป็นโซนที่เราจะต้องกดบ่อยๆใช่ไหมบางทีมันก็จะแบบเห็นรอยนิ้วง่ายอะไรแบบนี้ทุกคนเขาก็เลยใช้เป็นแบบ hairline นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เก๋นั่นก็คือ เขารับประกันสวิตช์ไฟของเขา สิบสอง ปีจ้า เกินไปปะเอาจริงๆคือแอร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือสวิตช์ไฟเนี่ยนะรับประกัน สิบสอง ปีเลยเหรอคือยาวนานมากๆทุกคนและอีกหนึ่งอย่างก็คือซ็อกเก็ตของเขาเนี่ยนะคะรับประกันหนึ่งปีด้วยกันและเขามีมอกรับรองมาตรฐานด้วยจ้า อยากจะแชร์มากๆเลยอ่ะในเรื่องของการทำบ้านทุกคนเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยก็คือทำมายาวนานมากๆนะคะจริงๆมันก็จะมีปัญหาแบบ เยอะมากๆอยากจะ sharing แล้วกันเนาะประสบการณ์ค่ะเพราะฉะนั้นใครมีคำถามอะไร ถามกันเข้ามาได้เลยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวแอร์จะมาทยอยตอบเลยเพราะว่าชอบมากๆพอเราได้คุยเรื่องบ้านเนี่ยมันคุยไม่จบจริงๆเพราะว่ามันเหมือนอัดอั้นอ่ะทุกคนนึกออกปะมันปัญหาเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอร์จะมา sharing ต่อละกันในครั้งหน้าที่แอร์มาแชร์เนี่ยตอนนั้นก็คือคงมี baby แล้วแต่อาจจะขอถ่ายในช่วงนี้แหละเพราะมี baby อาจจะหายไปสักพักนะทุกคนค่ะแม่ก็คงแบบไปปั๊มนมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอร์จะมาเดินรีวิวบ้านดีกว่าอ่า ว่ามีโซนไหนเลือกซื้ออะไรยังไงนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะกับอ่อแอร์เองค่ะวันนี้แม่ขอไปเอนหลังนิดนึงนะจ๊ะแม่ไม่ไหวแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า